สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีรันบอทเว็บตัวนี้นะครับ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ บอทสี่ เมื่อก่อนเป็นบอทสาม แต่ตอนนี้เขาอัพให้อัปเกรดเป็นบอทสี่แล้วครับ โอเค ก่อนอื่นก็โหลดแอปพวกนี้มาก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปโหลดสคริปต์ แล้วก็มา Copy ตัวนี้คือสคริปต์นะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปให้ หน้าตาสคริปต์มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด มันจะนับถอยหลัง พอมันถึงศูนย์แล้วก็กดดาวน์โหลด รอแป๊บหนึ่ง อืม ใหญ่จังเลยโอเค แล้วก็กดดาวน์โหลด กดคลิก here to download พึบ ถ้ามันเด้งไปหน้าใหม่แล้วก็กดย้อนกลับ แล้วกดใหม่ จนมันโหลดให้เรานะครับ พอโหลดเสร็จแล้ว เราก็เข้าไปที่ อี เอส ไฟล์ เข้าไปที่หน้าดาวน์โหลด เข้าไปที่นี่นะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้าดาวน์โหลด กดบอทค้างไว้ กดสาม สามไข่ปลานะครับ แล้วกดไปที่แตกไฟล์ ตกลงนะครับ โอเค พอมาถึงหน้านี้แล้ว บอทจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ ให้เรามาที่ termux เข้าไปพึบ ทีนี้เรามาพิมพ์คำสั่งกันนะครับ คำสั่งผมก็จะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมนั่นแหละ คัดลอกแล้วก็วาง คัดลอกแล้วก็วาง ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆแคปหน้าจอแล้วไปใส่ที่ที่แปลภาษานะครับ มันจะ มันจะเห็น มันจะก๊อปคัดลอกได้ โอเค ตัวที่สอง ตัวที่สาม pkg nano install nano
Sean on the beat.
ตัวที่สี่ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ให้ดูหลายๆรอบเอานะครับ ผมว่าผมช้าแล้วนะเนี่ย เผื่อใครตามไม่ทัน พอมาถึง cd ตรงนี้ โอเค ให้เราพิมพ์ cd แล้วเว้น แล้วเข้าไปก๊อปตัวบอทนะครับ บอทที่เราแตกไฟล์ไว้เมื่อกี้อะ คัดลอก กดวางนะครับ กดวางตรงไหนก็ได้นะครับ ทีนี้ก็อันสุดท้ายแล้ว ตรงนี้ครับ อันสุดท้าย แอล เอส นี่ไม่ต้องก็ได้นะครับ แอล เอส คือการตรวจสอบว่ามันมีไฟล์ของเราหรือยัง เรามาคัดลอกตรงนี้ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็กด แอล เอส ดูก็ได้นะ เนี่ย มันก็มีอยู่แล้ว วาง แล้วกด enter มันก็จะรันบอทให้เรา โอเค มาถึงหน้านี้แล้วก็คัดลอกลิงก์อยู่ตรงนี้นะ copy เข้าไปใส่ในโคม แก้แคปชั่น ถ้ามันเด้งแล้วก็กดย้อนกลับนะโอเค พอมันนับถอยหลังแล้วก็ปล่อยให้มันนับไป เหลือศูนย์แล้วก็ค่อยกด ผมว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะ ผมว่าผมสอนละเอียดแล้วนะเนี่ย ช้าแล้วนะ วางนะ กด enter พึบ
Chan on the beat.
ปล่อยมันรันไป โอเค มาถึงตรงนี้ให้เรากดหนึ่งแล้ว enter มันถาม y กับ n ให้เรากด y ทีนี้มันจะถามหา user ของเรา ให้เราเข้ามาที่แอปตัวนี้
Chan on the beat.
พึบ เอาก่อน แล้วกดมาตรงนี้นะครับ กดรูปบวก บวกโคมเข้ามานะ แล้วกดย้อนกลับ กดรูปเครื่องบินพึบ แล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่แอปนะ ผมบันทึกมาจากโคม ใครอยากจะบันทึกก็บันทึกได้นะ วิธีบันทึกก็อย่างนี้นะ สมมุติว่านั่นเป็นตัวเว็บไซต์ นี่ครับ บันทึกไปที่หน้าหลัก มันก็จะเป็นอย่างนั้นให้เรา โอเค เข้าไปที่เว็บไซต์ในโคมเลย กด refresh หนึ่งครั้ง เลื่อน refresh หนึ่งครั้งครับ โอเค ทีนี้เราออกไปหาตัวแอปตัวนี้เหมือนเดิม กดปิดโหมดเครื่องบินครับ ให้เราหาคำว่า P P ขึ้นหน้าครับ โอเค ตรงนี้นะ P O S P O S T เนี่ย ตัวเนี้ย โอเค เลื่อนไปหน้าที่สอง พึบ ให้เรา copy ตรงนี้มาก่อนเลย พึบ นี่ user มันถามหาตัวนี้แหละ ถามหาตัวนี้แหละ copy กดค้างไว้มันจะ copy ให้เราเอง แบบนี้ปัดทิ้งไปก่อน นี่ก็ปัดทิ้งไป ให้เรากดวาง วางตรงไหนก็ได้ แล้วกด enter พึบ ทีนี้มันจะถามหา cookie run <laughs> ไม่ใช่ คุกกี้แล้วเฉยๆนะ คุกกี้คือตัวนี้ครับ ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม ให้เราก๊อปไล่มาเลยนะครับ ตรงนี้จนมาถึงอันสุดท้าย ให้เราก๊อปอันแรกไปก่อน กดค้างไว้ วาง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลบทิ้งก่อน พิมพ์คำว่า C O O K I E แล้วกดสองขีด
Sean on the beat.
พึบ โอเค enter พึบ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิม C O O K I E สองขีด ก๊อปตัวที่สองไปนะครับ ถ้าใครคิดว่ามันมีคลิปของต่างประเทศนะครับ ถ้าใครคิดว่าเข้าใจทำตามได้ก็ดูของต่างประเทศก็ได้ เขาสอน ตัวที่สี่ ผมจะทำช้าๆ C W O K I E ผมว่าช้านะ ตัวที่ห้า แล้วก็วาง Enter แล้วก็พิมพ์ C W O K I E สองที อันสุดท้าย โอเค วาง แล้วก็ปล่อยมันครับ มันจะรันให้เราเองอะไหนไม่รันสักทีวะ ลองกด Enter ดูดิ โอเค มันรันแล้ว กด Enter นะเมื่อกี้ แล้วให้เรากด สอง นะ ทีนี้ Enter โอเค มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ ให้เราพิมพ์คำว่า cd cd เว้น แล้วก็เข้าไปที่ อี เอส ไฟล์ เพื่อไปก๊อปบอทมาอีกครั้งนะ ก๊อปบอทมา นี่พอเราลงคำสั่งมันจะขึ้นมีสองตัวนี้ให้เรา กดวาง ปึ๊บ Enter ใช่ไหมวะ อันนี้ไม่ใช่นะ ลืม Copy เว้ย กดค้างไว้แล้วนะ กดสามไข่ปลานี่ กดคุณสมบัติ คัดลอก แล้วก็กดวาง Enter แล้วก็พิมพ์คำว่า php เว้น bot สี่ dot php Enter พึบ โอเค เกือบเสร็จแล้ว ถ้ามันขึ้นอีเมลของเราแปลว่าผ่านแล้วนะ แปลว่ามันจะรันให้เราอัตโนมัติแล้ว ทีนี้ให้เรากดสองพึบ Enter มันก็จะเคลมให้เรานะครับ อัตโนมัติ เคลมอัตโนมัติ โอเค แบบนี้แปลว่าเสร็จแล้วนะ เราก็ปล่อยมันค้างไว้ ให้มันรันไปเองเลยนะ สมมุติว่า เราปิด เราปิดหน้านี้ไปแล้วนะ สมมติว่าถ้าเราอยากครั้งหน้าเราอยากจะมารันใหม่ก็ออก สมมติว่าเราออกนะ ก็เข้ามา แล้วก็พิมพ์ cd ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งเบื้องต้นแล้วนะ พิมพ์ cd แล้วมาคัดลอกตรงนี้ได้เลย กดวาง enter แล้วก็พิมพ์ php สี่ dot php แค่นี้มันก็รันให้เราแล้วนะ รอบหน้า เราไม่ต้องลงคำสั่งใหม่แล้ว มันก็จะรันให้เราเหมือนเดิม โอโจ้ด้วย กดสองนะ โอ้สัตว์ลืม กดสองแปลว่า start claim เนี่ย มันมีคำสั่งอยู่เนี่ย นี่ไงครับ มันก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็ขอฝากไว้แค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับ สิบสอง Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ บาย